สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม เอ่อหลังจากเมื่อกี้ฝนตกเนาะเจเนาะ
ค่ะ
เอามากินข้าวแรกนั่งกันพี่น้อง
ค่ะ
นะครับ
เบิ้งอันนี้
ค่ำคืน วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อกี้เจแกงอ่อม
อย่างลองทั้งกังหุม
ทั้งแกงหม
หอด
นะครับแกงอ่อมเนื้อ
ข้อหมูย่างข้อหมูเนื้อสัน
เนื้อสัตว์เนื้อสัตว์เนื้อสันข้อหมูพี่น้อง
ข้อหมูมาออมมันจังหนุ่ม
มันจะนุ่ม มันจะนุ่มอันนี้เจเฮ็ดยังเนี่ย
อันปิ้งปลาส้มค่ะแบบสมัยใหม่ <laughs> ค่ะอันอัน
อันนี้เมนูที่สองครับ ปิ้งส้มป่าห่อใบตอง
แบบว่าไม่อยากให้มันติดเล็กปิ้งกันไหมเบ้าเท่า
ห่อใบตอง
เจ๊ก็สิเอานิ้งงกคล้ายๆย่างปางสิแม่ปลาส้ม
เมื่อกี้ฝนตกพี่น้อง
เมียน
ท่านในไทยให้เบิง เอฟซี
เมียน
จะว่าบ่เห็นเมนู นะครับก็จะมาเบิงน้ำกันบาทนี่
ค่ะ
ฝนฝนเศร้าตกแล้ว โอ้ปิ้งส้ม
ปิ้งส้มสมัยใหม่เด้มันมันไหนมันสิเละ
นะครับผม เอามาเบิงพี่ แกงเจแล้วแกง
ออมไหมเบ้าเท่า
แกงอ่อมเอาใส่เจ
เรียบ
ปาด
นั่นแหละตัก
เบาเถาซิมเบิงแล้วพี่น้องเมื่อกี้นี้
แซ่บปะ
เอาเจเอาคนให้เพิ่นเบิงนะ สุดยอดฝีมือเด้อพี่น้องเด้อ
รวมมิตรผักค่ะวันนี้เมนูผักกาด
คัน เจไปแกงขายนี่ย่านไปตักใส่ถุงน้ำบ่ท่านบุญละเจ
โอ้ยเจ๊ไม่ค่อยได้ไปขายหรอก อีเหี้ยเบ้าเท่าจะแซ่บดิล่ะ
<laughs> เพราะว่า เจแล้วเห็ดถึงเครื่องนะพี่น้องเบิงอันนี้เนื้อสันคอหมูเด้อพี่น้องจะมันจะนุ่ม
นุ่ม
ล่องไปหาซื้อแกงเบิงพี่น้องเนื้อสันคอหมูเอาไปแกงอ่อม
ออมแมน แมน
เนื้อมันจะนุ่ม
คล้ายๆว่าเป็นข้อหมูย่างแล้วเฮามาออมมันจะติดมันนิดนึง
อืม อันนี้เขาอันนี้ อ่าแต่ว่าเขาบริยางก่อนได้พี่น้องเอามาหั่นและกะ
บ่เอามาหั่นแล้วก็มาล้วนล้วนใส่กับเครื่องปรุง
มาล้วนใส่เครื่องปรุง
เครื่องออมเฮานั่น
เอาจังรอจัดใส่จานมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องนะครับผม
ค่ะ
มาท่านผู้ชมบาทเนี่ยมากินข้าวน้ำเจลอตเตอรี่น้ำเบาเทา
มาเด้อค่ะมาเด้อ
เบิ่งพี่น้องก็จะตักถ้วยไข่ถ้วยมันได้พี่น้องเด้อเพิ่นว่ากินร้อนช้อนกลาง
เมียน มาเมาเผา
นะครับ นี่ครับกับข้าวเหนียวพี่น้องเนี่ย ได้เวลากินแล้วมากินน้ำกัน
มาเด้อค่ะ
นี่เบิ่งพี่น้อง แกงอ่อมเนื้อสันคอหมู
แอบได้เบาเท่า
นะครับใส่ผักชีลาวใส่ต้นหอมใส่บะเขือ รสชาตินี่บ่ต้องห่วงพี่น้องความหอมนี่บ่ต้องห่วงพี่น้อง
ต้องห่วง จัดจ้า
หอมครับบ่าวเฒ่าได้กินอยู่นี่ ย่างผสมใส่ใบตอง นะครับอันนี้เป็นหมกเห็ดเผาะเจเพิ่นได้มาแต่ไสบุญเนี่ย
อันนู้นอันเนี้ยพาเพิ่นเอาให้ลูกร้านไผ่เอาให้
ลูกไผ่อ๋อแฟนผัด แฟนผัดเพิ่นให้มานะพี่น้องเพิ่นหมกเห็ดเผาะ
อ่ะ เห็ดหมกแซ่บดิ
เนาะ แซ่บบ่
แซ่บ
อืม
เคยกินของเพิ่นแล้วมื้อเช้าเพิ่นก็กินมาเพิ่นเล็บมาฝากตะวินกับพุ่มเจ้าล่ะ
อืม อืม อ่ะ
ค่ะ
เอานางเจเอาเปิดพัดลมให้เจเพิ่นแล้ว
มามามา
เจแล้วฮ้อน
ฮ้อน
เอามากินข้าวน้ำกันพี่น้องบาดนี่
มามามา
เอาขอกินข้าวก่อนได้อท่านผู้ชมเด้อมากินข้าวน้ำกันปลาทองมันบ่เจนะ
พี่หนังมกป่า ท้องมันแสบตัว
มึงพี่น้องเจเท่ากับกินบ่หลายดิ เหลือซุมือเด้เฮ็ดเป็นหม้อ
อืม เหลือแค่นั้นกินหลายซื้อแต่ว่าบ่เบิด
ครับตาวินก็จะนั่งกินตรงโน้นท่านผู้ชมนะตาวินก็จะนั่งกินตรงโน้นนะครับผมอืม เอา นะมากินข้าวน้ำกัน
มาค่ะมา
ครับผมกินข้าวเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม มาจากบ้านเจลอตเตอรี่ วังแรงไปตลาดคลองถมนะครับบ่าวเฒ่าก็ซื้อ ปลาเผานะครับซื้อ กับเขาวไม่พี่สาวแล้วเพราะว่าเพิ่นกินแต่หัวค่ำเป็นยังไงกินแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้ว เป็นไงปลาเผาเจ้านี่แซ่บบ่
แซ่บ
อ่า กลับมาวังแรกนี่ว่าเป็นหยังกอมื้อเช้าเนี่ย
อันกินข้าวกับต้มขาหมูมันอันอันบูดมันอันเสีย
อืมท้องเสีย
เออทาย
เออ เพิ่นท้องเสียพี่น้องอืม
เจ็บท้อง
ท้องเสียเจ็บท้อง
น้องไปออกประเทศงานละจังเก็บ
อืม
อืม
ก็เลยบอกเพิ่นว่าโอ้สันเพิ่นว่า ท้องเสียสันเพิ่นว่ากินสงสัยอาหารเป็นพิษ เออไข้แน่ไปมาเด้อ
<laughs> ใครเนี่ยแล้วบ่เก็บท้อง
บ่เก็บท้องมันบ่
อืม
ฝนตกนี่ท่านผู้ชมนะครับฝนตกเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเปิดอันนี้แต่ว่าหยุดแล้ว นะครับหยุดแล้วหยุดแล้ว นะครับหยุดแล้วอ่าตกบ่แห้ง อืม
ตกแห้งข้าวเดียว
ตกข้าวเดียวเนาะ
อืม
เมื่อกี้ตกข้าวเดียว
ก็รู้ว่าแห้งว่าตกแห้งแน่เห็นถ่วมแม่งอันนั้นแต่แล้วว่า
เออ
อืม
แม่งจอเขา
มันตัวเขา
<laughs> เออ ก็เลยบางแรกก็เลยหาเกลือแร่เพิ่นว่าก็กินเกลือแร่แล้วล่ะบางเช้ากินเกลือแร่แล้ว
เออ
ไข้แน่ไปบัดเนี่ย
ใครเดี๋ยวตามหามาท่านได้ทายจะเพีย
อืมไข้แล้วท่านผู้ชมว่าบ่าวเฒ่าก็ถามว่าเป็นจังได นะว่าเพิ่นว่าท้องเสีย ทายนะครับสงสัยอ่า อาหารเป็นพิษเพิ่นว่านะครับกินข้าว หมู่บ้านเพิ่นว่ากินข้าวแกงแกงถุง
อันเดี๋ยว เดี๋ยวถูหนึ่งเร็วไว้
ใส่ตู้เย็นไว้
จะตีไว้
มาอุ่น
เออหามแฟงเลยอุ่น
อืม
มันก็กินเฮ็ดอันนางฟ้าสองดอกกันล่ะ
อ๋อ
มาหามแฟงเลยว่านายุ่นเจ้าจะกินเด้อมันบูดแล้วท้องของเจ้ายังบ่ดีว่าซั่น
อืมคนคือว่าพี่น้องอ่า
อืม
อายุหลายแล้วนะครับท้องจะบ่ค่อยดีคันกินหยังแน่
ท่านเป็นเบาหวาน
อืม
ท้องบ่ดีแต่ใด
กะ ไพ่ เอฟ ซี นะครับอย่าฝ่าเบื่อนะพี่น้องเด้อนะผ้าเป็นช่วงแรกช่วงคุยกันพี่น้องคุยกันเพราะว่า วันที่สามสิบเอ็ดจะกลับแล้ว
ว่ากับสามเอ็ด
สามสิบเอ็ดจะกลับแล้วพี่น้องสามสิบเอ็ดจะถึงนี่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมเพิ่นจะกลับแล้ว บ่าวเฒ่าจะไปส่งเพิ่นโรงพยาบาลไปรับยา
เออเออเออเดี๋ยวจะไปขอ
ไปรับยาละกะจังจะให้ลูกเขยมารับ
นั่น เออ
อืม
เดี๋ยวคำโทรบอกก่อนล่ะ
อ่า
เพราะว่าโทรโทรศัพท์เย็นบ่โทรบ่ให้ติด
อืม
จะให้โทรหามโทรบอกอะไรให้นั่งโทรหาใหญ่คือสินะ
อืม
เออ
แต่อ่าพี่สาวน่าจะให้บ่าวเฒ่าโทร
อืม
โทรบอกลูกสาวเพิ่นเอ่อให้ลูกสาวโทรมา
อืม อืม
หาวันไอ้รับยาหรือยัง
เออ
บ่ได้รับยาบ่ไปเปลี่ยน
บ่ได้รับยาไปเปลี่ยนนะฉีดยาเป็นเข็มเข็มเข็มมันมันอันพังแล้ว
เปลี่ยนเข็ม แนวแนวเข็มฉีดเบาหวาน อ๋อครับท่านผู้ชม
อืม อืม
<laughs> เป็นไงปลาเผาเจ้านี่แซ่บบ่
แซ่บ
บ่าวเฒ่าแวะ
มีแต่ตัวอ้วน
อืม เมื่อนั้นก็ว่าจะซื้อให้ละเพิ่นเลยว่าอยากอยากกินอาหารไทยอยากกินข้าวเกเอ่อพวกแกงถุงว่าซั่นเพิ่นว่ามื้อวานเนี่ย เนาะ
อันน้ำจิ้มก็คืออันน้ำจิ้มอัน อันนี้ปุ่มว่าก็น้ำจิ้มประสานมายาว่าซั่น
น้ำจิ้มแซ่บป่ะ
แซ่บหอมแฟนกับน้ำปุ่มอยู่กับอันซื้อกับปุ่นมาใส่อีกบัดนี้
เออ เออ
กินแล้วแซ่บอืม
ปลาตัวใหญ่พี่น้องมื้อนี้บ่าวเฒ่าเลยซื้อปลาเผามาให้
เออ เออ มีแต่ตัวอ้วน
เออซื้อตัวใหญ่ๆมาให้เลยพี่น้อง
เออกินกินมาตัวหนึ่ง
เออเพราะว่าเพิ่นกินเอ้ากินแค่ตัวเดียวนึงบ่
เออมันตัวใหญ่
โอ
ตัวหนึ่งหำแฟงใส่เตียนเออเจ้ามันสิอุ่น
้ เออ จังสิอุ่นบ่ปลาบ่เป็นหยังดอกมันบ่คือแกงอืม
เออ ตัวบักใหญ่นึงแม่หำอืมสุกดีดีพร้อม
สุกดี
เออสุกดีผักก็ได้หลาย
อืม อืม
อืมน้ำอันน้ำปุ่มก็อุ๊ยน้ำแซ่บยาว่าซั่น
เออน้ำจิ้มก็จะเฮ็ดแซ่บ
เออ พอดี
<laughs> เอา แล้วพี่น้องบ่าวเฒ่าจะลงอ่า ของลุงส่งให้เด้อท่านผู้ชมเด้อ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องถามกันเขามาหลายของลุงส่งงวดวันที่หนึ่ง มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็เลยมานั่งคุยกันย่ำแรง นะครับอ่าให้ เอฟ ซี ได้ฟัง นะครับแกอย่าฝ่าเบื่อเพราะว่าวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยพี่สาวก็จะกลับแล้วบ่าวเฒ่าก็จะได้ไปส่งนะครับเอามาเบิ่งท่านผู้ชมลุงส่งส่งมาให้แล้ว นะครับท่านผู้ชม อ่า ลุงส่งเพิ่นขายของตลาดพี่น้องซัวเพิ่นจะกลับมากับประมาณสามทุ่มครึ่งนะครับบ่าวเฒ่าก็เลยบ่ได้รอเพิ่นเลยว่าลงก่อนได้เลยนะเพิ่นส่งมาให้แล้วนะครับผม ลุงส่งส่งมาให้แล้วอืมนี่ เอาพี่น้องเนาะ เห็นชัดบ่นี่ครับผม งวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ชุดสองตัวชุดสามตัวแล้วก็ตัวเน้น นะครับบ่าวเฒ่าเขียนให้แล้วนะครับผมตัวใหญ่ๆ เสียงฟ้าห้องท่านผู้ชม
อืมเสียงฟ้า
เสียงฟ้าอันนี้ครับ ลุงส่งลงกับบ่าวเฒ่านี่สามงวด เข้าสองงวดหลุดหนึ่งงวดเด้อพี่น้องเด้อ เข้าสองงวดหลุดหนึ่งงวดลุงส่ง นะครับ อันนี้ก็มาด่วนๆลงให้โค้งสุดท้ายเลยพี่น้องคืนวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดบ่าวเฒ่าจะลงให้ เช้าวันที่สามสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดด้วยครับจะลงให้ตอนเช้าวันที่สามสิบ นะครับผมมันอ่าอันนี้ก็ตอนย่ำคืน นะครับเปิ้นให้มา วิ่งเด่นเจ็ดกับสี่บนล่างด้วยพี่น้องเด้อเด่นเจ็ดกับสี่บนล่างเลขลักนะครับเลขลักหรือเลขติดหนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับเพิ่นจับให้กับเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เก้า สี่แปด สี่ศูนย์ เน้นให้สี่คู่นะครับเจ็ดเก้า เจ็ดแปด สี่เก้า สี่แปด นะครับหลักลอยเพิ่นหกกับแปดเด่นที่แปดครับ อ่าเพิ่นก็เน้นใส่ตัวเด่นครับ แปด เจ็ดเก้า แปดเจ็ดแปด ผู้ใดมักแปดสี่เก้า แปดสี่แปดได้พี่น้องเด้อหลักหกกับหกเจ็ดเก้า หกเจ็ดแปด แคปหน้าจอครับ ลุงส่งนะครับผม อ่าสามงวดนะครับหลุดงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง อ่าแคปหน้าจอ ก็เลยมาคุยกับพี่สาวจังว่ามื้อนี้เพิ่นเป็นนาลาลาเนี่ยเพิ่นว่าท้องเสีย
ท้องเสียเก็บท้อง
ท้องเสียเจ็บท้องว่าซั่นเพิ่นว่ากลับมายังมื้อแรกเห็นแต่ว่าโอ้ท้องเสียว่าซั่นหำนั่น เออ เข้าห้องน้ำสามสี่รอบแล้วก็เลยถามว่าเป็นยังไงไข้แน่ไปเพิ่นว่าก็ไข้แน่อยู่ก็เลยบ่ได้ไปหาหมอเนาะ
อืมให้แน่แล้ว
ก็เลยบ่าวเฒ่าเลยไปหายาหาเกลือแร่เพิ่นว่าก็กินเกลือแร่ล่ะเพราะว่าอยู่บ้านมีเกลือแร่อยู่
เออ
เออ
เอามานำอยู่
เอามานำอยู่เพราะว่าลูกสาวเพิ่นก็จัดไว้ให้พี่น้อง
อืม
ลูกสาวเพิ่นนี่ก็จัดพวกยาพวกหยังไว้ให้อยู่แล้ว ยาแก้ท้องเสียยาเกลือแร่เนี่ย นะครับเพิ่นก็จัดมาไว้บ้านให้ป้านำไว้ให้ป้ากินพวกยาแก้ปวดหยังก็มี
เออ แม่น
ยาสามัญประจำบ้านลูกสาวเพิ่นจัดมาไว้ให้ นะครับเพิ่นก็เลยว่าไข้แน่ก็เลยบ่ได้ก็เลยถามว่าเป็นจังไดบัดนี้เพิ่นว่าก็บ่ค่อยทายแล้ว
เออ บ่ค่อยถ่ายเบิ่งว่ามันบ่ถ่าย
เออตาตากินข้าวแซ่บอยุ่นบ่
กินเด้อ
แซ่บอยู่ปลาเผาแซ่บอยุ่นบ่เออ
แซ่บอยู่ แซ่บ สุกดีว่าเอี้ยกินแต่ปลาล่ะน้ำจิ้มมันหยังเอี้ยก็บ่ต้อย
เออ เออ
อันแกงเห็ดอันเห็ดขาล่มใส่อันผักติ้วเอี้ยก็บ่กิน
เออแม่น เออกินแต่ปลาแม่นไอ้น้ำจิ้มนี่น้ำจิ้มเย็บๆไปกินท้องเขาท่านได้ดี
มาว่ามันส้ม อืม อันทำแพงวัดมายื่นเจ้าจะต้องเด้อน้ำจิ้มว่าซั่นกินแต่ปลาอย่างเดียวว่าซั่นเออน่าว่ากินเอาหำจะดอก
เออเออ แมน เออกินแต่ปลาไปก่อน
อืม อืม กินแต่ปลา
เออ
แซ่บ
อืม
สุกดีพร้อม
สุกดีพ่อมันบ่อืม
อืม
นั่นแหละแต่ว่าก็เลยว่าเอ๊ะบ่แน่มื้ออื่น วันนี้คันเบิ่งท้องเพิ่นดีบ่พี่น้องเห็นเห็ดพอว่าจะซื้อมาให้เพิ่นแกง คันเพิ่นบ่นั่นก็จะหาซื้อพวก กินอ่อนๆเนาะอืม แกงกินพวกนี้ท้องท้องมันท่านได้ไข้แหน่ เพราะว่าธรรมชม วันที่สามสิบเอ็ดเพิ่นจะกลับแล้วนะ ก็เลยมาคุยกัน <laughs> เออ แต่สองคืนนี้ก็ยังท่านได้ฝันหนัง
บ่
เออ
บ่ทันฝัน
เออเอามืออื่นวันพระดิ
ฮะ
มืออื่นวันพระเนาะ เออมืออื่นวันพระที่ท่านผู้ชมมันคืนวันวันอ่าคืนวันที่สามสิบพี่น้องนะครับอ่า
แม่น
วัน
อื่นอื่นน้ำแรงวันพระ
เออนะครับ
บืนบืนวันพระ
ก่อนกลับหาเพิ่นฝันดีพี่น้องแต่ว่าคลิปนี้บ่าวเฒ่าก็จะลงวันที่สามสิบนี่แหละพี่น้อง
เออ
นะคลิปนี้จะลงวันที่สามสิบพฤษภาคมนะครับลงวันพระนี่แหละเออเพราะว่าตอนนี้มันดึกแล้ว บ่ได้ลงให้ก็จะลงให้ตอนมันอ่าเช้าวันที่สามสิบนะครับก็เป็นวันพระพอดี นะครับท่านผู้ชม อ่าบ่าวเฒ่ากะเอาเกลือแร่มานำยืนบ่
เอามา
บ่าวเฒ่าก็บอกเพิ่นมาให้ส่งกินน้ำกับน้ำกิน
แต่ก็สิไปส่ง
เอ่อจิบกินไปตลอดนะครับกินเกลือแร่แทนน้ำอืม เอานะพี่น้องเนาะก็มาคุยกันยามแลงอย่าฝ่าเบื่อ <laughs> นั่งคุยกันเออ เอานะครับก็จะ ลุงทรงเพิ่นก็ให้มาแล้วอืมนี่แหละครับแคปหน้าจอ ของลุงส่งนะครับ เด่นเจ็ดกับสี่ได้พี่น้องเด้อนะครับเลขติดเลขลักกันหนึ่งเก้าแปดศูนย์นะครับเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เก้า สี่แปด สี่ศูนย์ลุงทรงนะเพิ่นไปขายของตลาดนัดขายกับเขาเพิ่นมาดึกพี่น้องพอดีมื้อนี้ก็เอ้านั่งคุยกับพี่สาวไปพอดีก็ลงให้นำนะครับธรรมดาก็จะรอคุยกับลุงทรง นะครับอ่าลุงทรงกับว่าลงได้เลยนะครับหลักร้อยนะครับหกกับแปดเด่นที่แปดได้พี่น้องเพิ่นเด่นให้สี่คู่เจ็ดเก้า เจ็ดแปด สี่เก้า สี่แปดตัวเน้นนะครับเน้นสี่คู่หลักร้อยก็เอาแปดใส่แปดเจ็ดเก้า แปดเจ็ดแปดผู้ใดมักหกกับหกเจ็ดเก้า หกเจ็ดแปด นะครับ ฝนเศร้าตกแล้วคือเอาเนี่ย
เอา
อืมเนาะ
เอาเฮ็ดทำ
เอาเห็ดเนาะเห็ดออก
เอาเฮ็ดออก
เห็ดละโงกจะออกที่บัดเนี่ยอืม เอานะครับ พอกันคลิปหน้าได้อพี่น้องเด้อพอดีก็มานั่งคุยจะฟ้าวเบื่อกันเพราะว่า อีกอ่าวันที่สามสิบเอ็ดพี่สาวเราก็จะกลับแล้ว ท่านผู้ชม คุยกับพี่สาวเพิ่งแล้ว ฝนตกอย่างแรงพี่น้อง คุณนะครับ ฝนตกอย่างแห้ง พี่สาวก็กำลังจะกินยา โอ้คุยกันแล้วพอดีอันนี้น้ำเกลือแร่ น้ำเกลือแร่ท่านผู้ชมเพิ่นเอาน้ำเกลือแร่ เพิ่นก็จะกินยาก่อนนอนกินแล้ว กินแล้วบ่ยา กินแล้ว มาทายบรรยากาศฝนตกให้เบิ่งท่านผู้ชม โอ้คุณนะครับ ฝนตกอย่างแรงพี่น้อง นะพอดีคุยกับพี่สาวแล้ว คุณนะครับ เอาตกงามๆเด้อตกงามๆอย่าล่มอย่าล่มตกงามๆ เบิ่งเสียงคนท่านผู้ชม ฮะ
มันลงไปหน้าก็
เพิ่นท่านได้ไปหรอกมั้งหน้า
เออ
พี่สาวพี่สาวจะไปหน้า
ถ้าจะหามลงที่แห้ง
ฝนตกแห้งล่มเออ นะครับเพิ่นก็นอนอยู่นี่แหละ <laughs> เอา นะครับ ฝนพี่น้องคุยกับพี่สาวแล้วตกบักยางแห้งเลย
ลง
นะครับ
พี่สาวผู้อ่านหน้าไปรุ่น
เออเอานะพี่น้องเนาะฝนตกแห้งคักซ้ำนี่ครับผม